โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Granny 2กันนะครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นคุณตาด้วยครับ ตายายกินคน ซึ่งผมกำลังกินอะไรอยู่ครับ กินลูกอมอยู่ โอเค มา โดยเกมนี้จะโหดเทียบเท่าเลยดิ ถ้าเราอันนี้ทุกอย่างจะเป็นเลือดหมดเลยมา โหมดที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ โหมด นี่เลย normal เหมือนเดิม อันนี้ทำอะไรได้ โอเคไปเลย โหมดนี้จะบ้าหน่อยครับ แต่จะน่ากลัวกว่าเดิม ตรงที่จะมีคุณตาเพิ่มมาจนยาก เป้าหมายของผมคือออกจากที่นี่ให้ได้แล้วผมจะไม่เล่นแล้วครับ ผมจะไม่เล่นแล้ว โอ้ยฉันตื่นมาที่ไหนเนี่ย เอาเนี่ยผมจะไม่เล่นแล้วครับ โอเคได้คุณตายายมา ก็รีบไปซ่อนชึบ ดูครับว่าตายายจะมาไหม ตาจ๋ายายจ๋ามาสิจ๊ะ นี่ครับตายายมาเลยนั่นคุณยายมา ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เอาให้ทุกคนได้ยินแล้ว ไป เรียกเลยตายายมาตายายมา คุณยายจะให้อาหารเจ้าตัวประหลาดตัวนี้ครับ ซึ่งมันคือลูกของเซนลีน่าซึ่งเป็นเด็กครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวมันจะกดกริ๊งกริ๊งแล้วคุณยายก็จะมาให้อาหารมัน โอ้โชคดีนี่ไงเจอของดีค่ะคุณตาเราสามารถเอาไปปลดล็อกเครื่องบินได้แต่ผมจะหนีทางประตูครับ ทุกคนสามารถโหลดได้ใน App Store และ Play Store มา เดี๋ยวดูมันรอกลิ้งกลิ้งก่อน เดี๋ยวมันจะกลิ้งก่อน เนี่ยกลิ้งแล้ว เดี๋ยวคุณยายมา คุณยายมาแล้วชิปนี่โดนหมึกกินก็ไม่โดน ชิปนี่คุณยายให้อาหารมันแบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็กินหย่อม คุณยายให้อาหารมันแบบนี้ กินเร็วๆนะ แล้วโตไวๆนะเหลนนี่แล้วมันก็หลับ คุณยายทางนี้แล้ว นี่คุณยายเห็น คุณยายเห็นเรา ยายเห็นเราแล้ว ชึบ แล้วมันก็เรียกยาย แล้วมันก็เรียกยายให้ไปให้อาหารมันต่อ เราต้องระวังด้วย เดี๋ยวยายจะเห็นเราอีก ต้องระวังยายด้วยนะ รอบนี้ ครั้งก่อนผมเล่นแล้วก็ตายไปแล้ว นี่ไงยายก็มา ยาย ยายจ๋า ถ้ายายอยากเข้ามาก็คลานมาดิ เขาคลานไม่ได้อะ โธ่ ยายจ๋า ทำไมยายโง่ขนาดนี้เนี่ย ต้องรอให้คุณยายไปก่อน โธ่ ยายจ๋า มีมันหลอกหรือเปล่า เรียบร้อย วันที่ 2 รู้สึกว่าฉากตายจะมีไหม ผมบอกว่าจะไม่เล่นแล้ว เฮ้ย โห นั่นเสียงดังมาก วันที่ 1 ผมก็ว่าโหดแล้ว แต่มาวันที่ 2 นั่นไง ปลาหมึก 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 วันที่ 1 ว่าโหดแล้ว วันที่ 2 ก็ยิ่งโหด วันที่ 2 ก็จะยิ่งโหดอีก แต่ละวันก็จะยิ่งโหดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจริงหรือเปล่า หรือว่าผมโกหกวะ รู้ไหม ในน้ำมีอะไร มีปลาหมึกครับ ไปหาคุณตาดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำคลิป โอ้ ตกใจ คุณตามาเฉยเลย กะจะไปหา ไม่ต้องไปหาแล้ว ตามาแล้ว โฆษณามา โอเค วันที่ 3 โอ้โห โคตรโหด กะจะไปหา สุดท้ายก็ไม่ต้องไปหาแล้ว ไปเจอ ไปจ๊ะเอ๋ตรงนั้นเลย เดี๋ยววันที่ 4 ก็จะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ขากะเผลกด้วย ตกใจ โอ้โห กะจะไปตรงนี้ก็บังเอิญ โอ้โห ขนาดเล่นโหมดง่ายแล้วก็บังเอิญเจออีก วันที่ 4 วันที่ 5 จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่ละวันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย โห นี่ กูจะตายแล้ว สงสารมันเถอะยาย ห้ามโดนราวแขวนผ้าเด็ดขาด เรียกตามาดีกว่า เรียกตามาดีกว่า กะจะไป นี่ไง เรียกฉันใช่ไหม Yes. โอเค เดี๋ยวจะเอาฉาก โอเค ผมกำลังจะตายแล้ว โอ้โห โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมตายแล้วเนี่ย ผมจะเล่นโหมดไม่อยู่บ้าน และคุณตาก็จะโดนด่า คุณตาโดนด่า ก็คือแกรนนี่จะออกไปช้อปปิ้งครับ แต่คุณตาอยากไปด้วย สุดท้ายพอเราหนีออกไปได้ คุณตาก็โดนด่า นี่แกทำแบบนี้ทำไม มา โอ้ย ทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกครับ แม้ว่าผมจะตาย แต่ว่าผมอะก็จะทำให้คุณตาโดนด่าให้ได้ มาเรียกสองคนนี้มาตรงนี้ดีกว่า โอเค ผมก็เล่นดนตรีไปเรื่อยๆ เล่นดนตรีรัวๆ เพื่อเรียกตายายมา มีปืนไรเฟิล อุตส่าห์เล่นดนตรีเพื่อเรียกมันมาแล้วนะ โอเค รอให้พวกเขามา นี่ อันนี้เราเอาปืนได้ แต่ว่าต้องเอาประตูก่อน ซึ่งถ้าเราได้ปืนปุ๊บจะยิงหัวเลย ตาจ๋า ยายจ๋า ตาจ๋า ยายจ๋า อันนั้นไง คุณตาทำอะไรอยู่อะ เนี่ยคุณตารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ชุบกุญแจ ชุบกุญแจ ขอหน่อยนะตา โดนตายแบบนี้เลย มาดูฉากตายกันว่าฉากตายเป็นไง โอ้โห เนี่ย ฉากตายไม่ได้โดนไอเด็กนี่กิน <laughs> เอาเลย เอาเลย เอาเลยตา เอาเลยใช่ไหมแกรนนี่ เออ เอาเลย อึบ เออ นี่ตายแบบนี้เลยครับ เออ ทุกคนอย่าคิดว่าผมจะเข็ดแค่นี้ครับ รอบนี้ผมจะไม่เข็ดเด็ดขาด เอ๊ะ เดี๋ยว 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 โฆษณามา อ๋อ อาดีแซม พี่แซมมา ฝากกดติดตามช่องอาดีแซมด้วยครับ มา ผมจะเล่นโหมดอันนี้ก่อน เพราะผมจะเล่นโหมดไม่อยู่บ้าน ก็คือผมยังไม่เข็ดครับ จะเล่นโหมดไม่อยู่บ้านก่อนเลย เดี๋ยวเล่นโหมดไม่อยู่บ้านเสร็จปุ๊บ เราจะมาดูว่าคุณยายจะด่าอะไรคุณตา โอเค โหมดไม่อยู่บ้านไม่ต้องกังวลอะไร เราหนีออกไปได้เลยครับ แต่ว่าต้องรอก่อน มา เดี๋ยวผมจะเล่นแบบว่าคุณยายให้เราอยู่บ้าน ให้เราเฝ้าเด็กไว้ แล้วก็ให้อาหารเด็กด้วย เฮ้ย วันนี้คุณยายให้ฉันเฝ้าบ้านนะ เมื่อวานฆ่าฉันไปแล้ว เออ ช่างมันเถอะ ชึบ ตริง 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 เอ๊ะ ใครโทรมา เออ สวัสดีครับ หวัดดีเจ้าหนู ฉันเองคุณยายแกนนี่ เออ อะไรครับ คุณยายแกนนี่ อ๋อ คุณยายแกนนี่ มีอะไรเหรอครับ อย่าลืมเฝ้าบ้านด้วยนะ เออ จ้า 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 โอเค เฝ้าบ้านแบบนี้แหละ ชึบ โอเค เดี๋ยวทุกคนจะบอกผมว่า เอ้า พี่ไหนคลิปพี่บอกว่าหนีออกจากบ้านจากตายายกินคนนี่ไงครับ หนีออกจากบ้านของตายายกินคนไม่สำเร็จ แบบนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้ โอเค ทุกคนไม่ต้องกลัวตายายหรอกครับ เพราะพวกเขาไม่ทำเราหรอกครับ เพราะว่าในโหมดนี้เป็นโหมดปลอดภัยมา นี่เราต้องให้อาหารเด็กๆนั่นด้วย คุณยายแกนี่บอก ให้อาหารด้วยนะ ไม่งั้นฉันจะบีบคอแก โอ้ คุณยายแกนี่บอกอย่างนี้ครับ อ่ะ นี่ มีความสุขไหมเจ้าหนู โอ้ย เล่นอีก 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 เนี่ยมันเรียกอาหารมาแล้ว เร็วเข้า ฉันหิว จ้า จ้า รอแป๊บนึงเจ้าหนู ลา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  คุณยายบอกให้เราให้อาหารเด็กด้วย นี่เจอของไว้งัด อันนี้ของดีไปงัดอันนั้นดีกว่า ก่อนอื่นขอหาของดีๆก่อน อันนี้เจอของคุณตาแล้วผมจะเอาอันนี้แหละ ชึบ โอเค อันนี้จะช่วยเราซ่อมเครื่องบินได้ โอเค ตรงนี้เข้าไม่ได้ มา เดี๋ยวจะขึ้นบนกัน ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าตายายจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าแมปนี้เป็นแมปปลอดภัย ตายายไม่มี คล้ายเกมไมน์คราฟที่มีโหมดปลอดภัยด้วย ชึบ อ่ะ เจอกุญแจ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ชึบ ขอหาของก่อน อันนี้น้ำมัน เอ๊ะ คุณยายบอกให้เราเอาอาหารไปให้ไอ้เด็กนั่นด้วยดิ ค่อยให้แล้วกัน เฮ้ หิวอ่ะ นี่กินหน่อย อร่อย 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 ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ พี่อย่าเล่นดิ หนีออกจากบ้านให้ได้ คือผมจะเล่นแบบนี้ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มา ชึบ ไขได้ไหม ไขไม่ได้ โอเค วิ่งไป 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 ชึบชึบ อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่มันกุญแจที่คุณตาทิ้งไว้ให้เรานี่ ชึบ นี่ นี่ครับ กล้องวงจรปิด แล้วก็นี่ ไม่มีอะไร โอเค ขอโทษทีผิดพลาดครับทุกคน ไม่เกิดข้อผิดพลาดมา โอเค เข้าไม่ได้ นี่ไอเด็กนั่นน่ะ มันกรีดร้องหิวข้าวอีกแล้ว นี่เจอกุญแจอะไรสักอย่าง ซึ่งผมจำไม่ได้ ผมเคยเล่นแล้วแต่ผมจำไม่ได้ นี่ได้ยินเสียงไอเด็กนั่นไหมไอเด็กนั่นมันร้องตลอดเลย มาจะไปหาของก่อน ชึบอ๋อได้เจอเทป โอเค อันนี้จำเป็นมากเดี๋ยวจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เอาละทางนี้เราสามารถจุกได้ เพราะทางนี้มันเชื่อมต่อกัน ซึ่งเราสามารถจุกคุณยายได้ ไม่ว่าคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเราหนียายมาตรงนี้แล้วจะจุก แต่บังเอิญเจอตาตรงนี้ก็เรียบร้อย ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ โอเคไปโผล่มาในห้องน้ำ โอเค มาสนุกดีกว่า ป่ะ เดี๋ยวขอเล่าประวัติของคุณยายแกนนี่หน่อยครับ คุณยายแกนนี่น่ะเคยเป็นแม่มาก่อน ก็คือคุณตาน่ะ คือสามีแท้ๆของแกรนนี่ แต่ว่าหลังจากนั้น คุณยายแกนนี่ก็กลายเป็นแม่ม่ายเพราะว่าคุณตาได้เสียชีวิต เนื่องจากว่าคุณตาแก่แล้ว แกนนี่ก็เลยแลบครับ โอเค ตายปุ๊บก็แลบเลยแกนนี่ แกนนี่ก็เลยเข้าห้องแลบ แล้วก็เพื่อจะคืนชีพคุณตาสุดท้าย ก็คืนชีพคุณตาได้จริงๆ แต่คุณตากลายเป็นซอมบี้แล้วครับ หลังจากตาเป็นซอมบี้เนี่ย คุณตาก็ไล่ล่าคนไล่ฆ่าคนไปเรื่อยครับ ชึบนี่ผมจะหนีทางประตู คุณตาไล่ฆ่าคนไปเรื่อยครับ ส่วนแกนนี่ก็ต้องมาเป็นแม่ม่าย ต้องอยู่บ้านคนเดียว และหลังจากนั้นเนี่ย แกนนี่และแอนเจลีนลูกสาวของเขาก็ได้อยู่ด้วยกัน จนกระทั่งมีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าไซมอน ที่เสียชีวิตเพราะพ่อแม่ที่เสียชีวิต ไม่ใช่ ไม่ใช่ พ่อแม่เสียชีวิตใช่ ผมพูดผิดตลอดเลย ที่พ่อแม่เสียชีวิต บวกกับว่าเขาจึงต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า ซึ่งไซมอนที่ผมพูดถึงเขาก็คือ Slender Man นั่นเองครับ เขาก็คือ Slender Man โอเค นี่แหละ นี่ครับ ทุกคนอาจจะบอกว่าพี่ Slender Man เป็น creepypasta ใช่ไหม แต่ Slender Man อ่ะ มีอยู่ในจักรวาลของแกรนนี่ครับ แม้ว่าจะไม่น่าเชื่อ แต่ว่า Slender Man ก็มีในเกม Slendrina ก่อนที่ในเวลาต่อมา Slendrina จะไปเจอกับ พ่อของ Slendrina จะไปเจอกับอันนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ เอนเจลีนจะไปเจอกับหมาป่าสีแดงที่ฝังหมาป่าตาแดงที่ฝังเขี้ยวลงไปใน เธอ ทำให้เธอต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งเธอก็เล่าให้ไซมอนฟังบอกว่าจะเกิดคำสาปแต่ใครจะไปเชื่อเรื่องคำสาปเลยครับ พอมีลูกปุ๊บคำสาปก็จะเริ่ม มีชายคนหนึ่งชื่อว่าอะไรสักอย่างนะผมลืมแล้ว เขาได้ทำการอันนั้นครับ ได้ทำการ ที่แบบเกิดวันเดียวปีเดียวกับ สเลนดิน่าเลย เขาได้ทำการ ทดลองกับค้างคาวเพราะเขาน่ะชอบค้างคาวมาก ถึงขั้นจะทดลองกับค้างคาวให้ค้างคาวเป็นคนให้ได้ แต่เขาเกิดพลาดท่าโดนค้างคาวอาบรังสี ถ้าจะนึกก็ให้นึกค้างคาวอาบรังสีที่แบบว่าเป็น ไม่ใช่ ถ้าจะนึกก็ แมงมุมอาบรังสีที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ในสไปเดอร์แมนเจอได้เหรอครับ ปีเตอร์ปาร์เกอร์ในสไปเดอร์แมนน่ะโดนแมงมุมอาบรังสีกัด แต่เขาโดนค้างคาวอาบรังสีกัด แต่ครอบครัวของเขาเดินคิดว่าเออลูกกูตาย ก็เลยทำการจัดงานศพให้สุดท้าย ความซวยก็เกิดขึ้น เขาดันฟื้นคืนชีพ แล้วก็ไล่ฆ่าชาวบ้านไปเรื่อย และก่อนที่เขาจะเจอกับสเลนดิน่าเอนเจลีน แล้วก็ไปกัดทั้งคู่ ทำให้คำสาปเริ่มทำงาน และเมื่อคำสาปทำงานแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ สเลน ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือความซวยเริ่มต้นสเลนดิน่า เขาได้ไปเจอกับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือไอเด็กนี่แหละครับ เด็กที่ผมพูดถึงก็คือไอเด็กนี่แหละครับชึบ และหลังจากที่ไอเด็กนี่โดนกัดแล้วเนี่ยเขาก็ตาย เขาก็กลายเป็นปีศาจอย่างที่คนเห็นเลยครับ แอนเจลีนผู้เป็นแม่ก็โกรธมากก็เลยทำร้ายเขาเสร็จแล้วก็ขังเขาไว้เลย นั่นแหละคือความเกลียดชัง แต่ถ้าผมเดานะ ที่เขาต้องตายอยู่ตรงนั้นก็เพราะว่า แกรนนี่ฆ่าเขาแล้วก็ลงมือฝังแล้วก็ลงมือซ่อนเขาไว้ตรงนั้น น่าจะประมาณนี้ครับ ผมจะหากุญแจไว้เปิดปืนลูกซองให้ได้ ผมจะหากุญแจเปิดปืนลูกซองครับ ซึ่งไอเด็กนี่มันกัดเราได้ด้วยครับ ร้อนมาก อ๋อ นี่ไง เจอปืนช็อตไฟฟ้าตรงนี้ โถก็เสียเวลาตั้งนานมา ไหนก็เจอแล้ว มายิงไอเด็กนี่ดีกว่า ไม่ให้อาหารแล้ว ตริงตริง เฮ้ย แกให้อาหารยังเนี่ย ยังครับ ให้อาหารมันด้วยไหม จะบีบคอแก เฮ้ย เจ้าหนู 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 ออกมา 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 เจ้าหนู เจ้าหนู ฉันมีอาหารให้แกนะ นี่อาหารดีๆมาแล้ว อาหารดีๆมาแล้ว เจ้าหนู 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 โอ้ย ไปเอาอาหารล่อมาดีกว่า อ๋อ รู้แล้ว วางอาหารไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมมาทุกคน ผมนึกออกอะไรแล้ว อ๋อ นั่นมีคนส่งข้อความมา เดี๋ยวก่อนที่ผมจะรับข้อความ ผมจะเล่นก่อนนี่ ชึบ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  โอ้ย พูดไปก็ร้อนไป ร้อนไม่พอ เวลาตอนนี้ก็ผ่านไปเร็วมาก โอเค หา ของอยู่ไหนนะ เอ เนื้อ อ๋อ นี่ไงเจอก้อนเนื้อแล้ว อร่อยมาก ดีนะที่เนื้อมีหลายอัน เจ้าหนู ฉันเอาเนื้อมาฝากแกแล้ว เอามา แกต้องกลับไปอยู่ตรงนั้นก่อน ฉันถึงจะให้เนื้อแก ไอ้นี่ก็จะคล้ายกับแมงมุมเลยครับ อีเด็กนี่ก็จะคล้ายกับแมงมุมเลยนะครับ ได้ก็ต้องสั่งสอน อุตส่าห์จะให้เนื้อแล้ว แต่แกก็ไม่เอา นี่เจ้าหนู ออกมา ออกมา ออกมาสู้กันหน่อย มาสู้กันหน่อยมา นี่โชคดีมันออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ เจ้าหนูออกมาเดี๋ยวนี้นะ แค่ นี่แหละ แกฆ่าลูกฉัน แกฆ่าลูกฉัน I am sorry นี่ไงเจอกุญแจแล้ว เห็นคุณยายแกนี่ไหม เซนดีน่าไหมอะ ทุกคนเห็นไหม ดู เหมือนมันจะโกรธมาก ตอนนี้มันก็บอกแกรนนี่แล้ว เรื่อง เฮ้ย เซเลน่าบอกฉันว่าแกฆ่าหลานชายฉัน ฉันจะกลับไปหาแกตอนนี้แหละ นี่ไงคุณยายแกนี่จะกลับมาแล้ว ต้องรีบไปตอนก่อนที่คุณยายแกนี่จะกลับมา เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวคุณยายแกนนี่ เดี๋ยวถ้าเราออกไปทางประตูได้ คุณยายแกนนี่จะทำการด่าคุณตาที่แบบว่า คุณตาเนี่ยไม่ยอมเฝ้าบ้าน คุณตาจะไปเที่ยวอย่างเดียวเลย สุดท้าย ดูเราออกไปได้ คุณยายแกนนี่ก็ด่าคุณตายับเลยครับ ชึบชึบชึบ อันนั้น นั่นญาติผมส่งอะไรมา มา หนึ่ง สอง สาม ชุบ ไอเด็กนั่นจะฟื้นแล้วล่ะ ชุบ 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 นี่รูปแกรนนี่ แล้วฉันเห็นแกอยู่ นี่คือ นี่ไงคุณยายแกรนนี่มาแล้ว เตอ เอ๊ะ แกอะไร อีก 30 นาทีจะถึงบ้าน โอ้โห น่าอีกนานเลยนะแกรนนี่ ไม่นานหรอก เพราะอีก 30 นาทีต้องถึงบ้านแล้ว ตำรวจไม่จับหรอก เพราะตำรวจรู้ดีว่าถ้าเจอรถฉันก็ต้องให้รีบหนีอย่างเดียว ไม่งั้นจะโดนจับอีก นี่ครับ นี่ไง แดร็กคิวล่ามาแล้ว อึ๊บ โอเค เจอแล้ว ชุบ ต้องรีบไป ต้องรีบไป เอ๊ะ ฉันจะเอาปืนนี้ไปด้วย ชุบ ชุบ โอเค เราจะรีบไป โอเค เราจะรีบไปกัน ชิบวางเลยนี้ ทุกคนจะบอกผมว่าให้รีบออกไปใช่ไหม คิดผิดแล้ว ผมจะไม่ออกไป แต่ผมจะไปเอาปืนด้วย จะไปเอาปืนไปทำอะไร ผมจะเอาไปปล้นธนาคาร <laughs> เฮ้ย พี่ไม่จะไปปล้นธนาคารแบบนี้ไม่ได้นะ สายไปแล้ว ฉันได้ปืนแล้ว ฉันจะไปปล้นธนาคาร ก็คือฉันน่ะเป็นโจร แต่ฉันแค่มาขโมยของ และการที่ฉันเจอปืนก็ดีแล้วแหละ ฉันจะได้ปล้นธนาคาร <laughs> เตรน เตรน ฉันกำลังจะถึงบ้านแล้วนะ ก็รีบออกไปจากที่นี่ เมื่อฉันจะกำคอแก แต่ฉันจะใช้ปืนลูกซองยิงแกด้วย เข้าใจแล้วจ้ะ ปืนนี้น่าจะเอาไปปล้นธนาคารได้ดีแน่นอน ชุบ นี่ หนีออกไปได้แล้ว มาดูซิว่าคุณตาจะด่า คุณยายจะด่าอะไรคุณตา น้อย กูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูบอกให้มึงเฝ้าบ้าน แต่ดูมึงดิ มึงไม่ยอมเฝ้าบ้าน สุดท้ายมันก็หนีออกไปได้เลย โอ้ไม่นะคุณยาย ฉันจะมาลงไป ครั้งหน้าฉันจะอยู่บ้านแล้ว ฉันจะไม่หนีไปเติบเธอแล้ว นี่จบ เป็นไง สะใจไหมล่ะทุกคน คุณยายด่าคุณตา ข้าวหาไม่ยอมเฝ้าบ้าน โอเค งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Cat Easy One ด้วยครับ ส่วนวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย